สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆคอบอลทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมตี๋ฟรีคิก ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่ไม่ได้วางแนวทางไว้ 2 วันครับ ก็ไปพักผ่อนมานะครับ แต่ก่อนหน้านี้ 3 วันเนี่ย ติดๆก็เข้ามาแล้วนะครับ จัดแฮตทริกไปให้งามๆเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมานับสีด้วยกันครับ ให้มองที่นะครับอเมริกาเมเจอร์ลีกได้เลย เป็นคู่ระหว่างของอินเตอร์ไมอามี่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโคลัมบัสครูครับเราดูฟอร์มของเจ้าบ้านก่อนเลยครับ ต้องบอกว่าอินเตอร์ไมอามี่ครับ ฟอร์มค่อนข้างออกทะเลไปไกลนะครับ ยังคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากมากๆเลย เพราะว่า 3 เกมหลังสุดครับ ยังไม่สามารถเก็บชัยมาได้เลยนะครับ เป็นการเสมอมา 1 เกมนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง 2 เกมด้วยกัน นัดล่าสุดก็เปิดบ้านนะครับเสมอกับทางด้านนะครับออสติน FC มานะครับ ฟอร์มค่อนข้าง drop ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทางฝั่งทีมเยือนครับ อย่างทางฝั่งของโคลัมบัสคู่เนี่ยต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีครับ 6 เกมหลังสุดของพวกเขาครับยังไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการเก็บชัยมา 5 นะครับ แล้วก็เสมอมา 1 นัดล่าสุดครับเพิ่งเปิดบ้านเก็บชัยชนะจากฝั่งของนิวยอร์กเรดบูลมาได้นะครับ โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเลย วันนี้ครับพวกเขาต้องบุกมาเจอกับทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ครับที่ต้องบอกว่าดูค่อนข้างเป็นรองในหลาย ๆ มุมครับความมั่นใจก็ไม่ดีด้วยนะครับวันนี้เป็นทางฝั่งของทีมเยือนที่ดูค่อนข้างเหนือกว่าหลาย ๆ มุมเลยนะครับเรามาว่ากันในเรื่องของแฮนดิแคปครับแฮนดิแคปนี้เปิดมาให้เป็นทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยเป็นต่อแค่ปอปาเท่านั้นอาจจะดูน้อยนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้ามาดูจาก head to head ต้องบอกคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับสถิติในช่วงหลังเนี่ยก็เป็นการเก็บชัยในบ้านซะมากกว่าก็เชื่อว่า rate ที่เปิดมาครับค่อนข้างสวยแล้วไม่ได้เปิดมาหลอกตาแน่นอนครับแต่ถามว่าในเรื่องของฟอร์มเนี่ยทีมใดที่น่าเชียร์ก็ต้องไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างโคลัมบัสครูอยู่แล้วครับดังนั้นวันนี้ให้เรียกเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนได้เลยครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้ในวันนี้ครับหากท่านใดนะครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับที่มีให้มากกว่าในโลกออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลชุดโครงการนะครับหรือว่าบอลตัวเน้นตัววีด้วยกันนะครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยกลุ่มครอบครัวฟุตบอล VIP ครับยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่ครับเป็นกลุ่มครอบครัวฟุตบอลครับที่ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศครับรวมเหล่ากูรูและเซียนชั้นนำอันดับประเทศเนี่ยไว้ให้ทุกท่านหมดแล้วนะครับลองเปิดใจเข้ามาดูแล้วกันนะครับแล้วรับทรรศนะบอลครับ VIP หน้าไลฟ์สดได้นะครับทุกเวลา 5:30 นและในช่วง 2 ทุ่มครึ่งด้วยกันนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสายบอลสดห้ามพลาดครับแล้วเรามาพบกันในกลุ่มสวัสดีครับ